เจอบอสจนได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เกมนี้เป็นเกม Lies of P นะครับเพื่อนๆ Lies of P ซึ่งเป็นเกมแนว Souls นะครับเพื่อนๆ ก็อันนี้จะเป็นบอส ตรงนี้จะเป็น Specter นะครับเนี่ยครับ ให้เราทำการสังเกตการนะครับ เพื่อที่จะเราจะป่นนะครับ ป่นเจ้า เจ้านี่เลยนะครับเพื่อนๆ นี่คือตัวนี้นะครับ Star Fragment นะครับเพื่อนๆ เราป่นมันลงไปเนี่ยครับ Star Fragment แล้วเราจะเรียกเพื่อนขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ อัญเชิญมาเพื่อนๆ คล้ายๆกับเกม Elden Ring เลยนะครับ นี่บอสอยู่ข้างหน้านี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะ อันนี้คือท่าพิเศษผมนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วจะเป็นบอสตัวไหน โอเค มาดูกันเลยนะครับ โอ้โห เราเป็นพินอคคิโอนะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น นี่มันเป็นโบสถ์นะครับ ผมว่าน่าจะเจอกับบาทหลวงแน่ๆเลย คนนี้ที่อยู่ในรูป มันเป็นงูยักษ์นี่เห็นไหมโอ้โห ห้อยหัวลงมาเลยอะ ตะขาบกึ่งอะไรวะเนี่ย สยองมากเพื่อนๆ ตะขาบยักษ์ โอ้โห มีตากี่ตานะน่ะ เราก็เป็นตุ๊กตาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ พินอคคิโอ ซึ่งใช้เออร์โก้นะครับ เป็นอัญมณีที่จะให้ เอ่อชีวิตกับเรานะครับ เมืองเมืองนี้ ค้นเจอผลึกเออร์โก้นะครับ แล้วก็เอาความสามารถของเออร์โก้นั้น อุ๊ย หน้ากากมันร่วง เอามาใส่ในหุ่นนะครับ หุ่นกระบอกหุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำให้มันสามารถที่จะ มีชีวิตขึ้นมา อื้อหือ ตัวใหญ่มาก พระเจ้า แมงมุม ตัวมันเป็นตะขาบหรือมันเป็นแมงมุมกันแน่เนี่ย โอ้โห มีพิษแน่ๆเลยเพื่อนๆโอ้ เท่าทุลีผมมาแล้วโอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ดอชก่อน ดอชหนีก่อนนะครับเพื่อนๆ โอ้ Fallen นะครับ Bishop Archbishop Andreus นะครับ เนี่ยผมชอบใช้อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้ท่าพิเศษนะครับเพื่อนๆ เนี่ย แล้วก็เติมท่าพิเศษอีกนะครับ แล้วก็เข้าไป อุ้ยโดน อุ้ย นี่ Archbishop นะครับ โหตัวเบิ่มเลยเพื่อนๆ อย่าบอกนะมีร่างสองอะ มีร่างสองเหมือน Elden Ring เลย เฮ้ยเอาจริงดิ มีคนอยู่ข้างในเหรอ โอ้โหมันซ้อนอยู่ข้างใน ร่างสองนะครับเพื่อนๆ โอ้โห <laughs> โหดมากหน้าตาแบบโหดสุดๆ โอ้โหสองร่างนะครับโจมตีเราหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยทุลีเราไหวไหมเนี่ย โห เอาไป โห อุ้ย โห เฮ้ยโจมตีดิ เออ อุ้ย มันเหลือนิดเดียวแล้วนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อย Fallen Archbishop นะครับ ร่างสองจริงด้วย โอ้โหตัวใหญ่มาก ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแค่ตะขาบนะแต่จริงๆแล้วมันบังคับเป็นแมงมุมแล้วก็มันก็อยู่ในร่างตะขาบอีกทีนึง ก็คือตะขาบมันซ่อนอยู่ในแมงมุมอะครับเพื่อนๆ เอ้ามันมีอะไรออกมา พองลุก โอ้โหรวมเป็นพลังงานอยู่ข้างบน
And now, the stage is set.
ใครอยู่เบื้องหลังอะ
<laughs>
คนนี้อยู่เบื้องหลังนะครับเพื่อนๆ อ๋อเป็นไอ้เจ้านี่นี่เองแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ โหเพื่อนดูตัวมันดิ จัดการมาแล้วนะครับเจ้านี่
I want to go back to the old Krat.
อืม
The old me.
เดี๋ยวผมซ่อม Stargate นี้ก่อนนะครับ Stargazer ก่อน
Before the greed overtook me.
เนี่ยครับพอเราฆ่าบอสได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะ อันนี้โถอัญเชิญวิญญาณเนาะ นะครับเราก็จะเจอ Stargazer ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อที่เหมือนเป็นจุดขอพรถ้าเทียบกับใน Elden Ring นะครับ ตัวนี้มันก็สามารถที่จะเพิ่มเลือดให้เราได้นะครับขวดเติมเลือดอ่ะเพื่อนๆก็จะเต็มนะครับ ก็คือเจ้าขวดนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปพักก็ขวดนี้ก็จะเต็มนะครับ Stargazer เดี๋ยวต้องลงลิฟต์ไปข้างล่าง ขึ้นไปข้างบนเนี่ย เพื่อนๆเวลาใช้ดาบเนี่ยอย่าลืมรับคมคมดาบด้วยนะ ครับ
What in Krat's name happened here? Oh, I haven't a clue myself.
เนี่ยรับคมดาบให้เต็มนะ ครับ
There's gotta be someone at the hotel who knows something.
โอ้โหเราฆ่าบิชอปนะครับเพื่อนๆ โอ้ยทำไมมันจับคนมาใส่ในลูกกรงอีกแล้วเนี่ย ปีศาจ เพลเกมนะครับ คืนที่มีหมอกด้วยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> มันตัวอะไรนะ อ๋อหมา หมามันแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดได้ด้วยอ่ะเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆก็สำหรับบอสที่ว่าเป็นบิชอปนะครับที่เราไปฆ่ามันในโบสถ์ก็จบเพียงเท่านี้มันมีสองร่างนะครับร่างจริงมันคือตะขาบนะครับเพื่อนๆส่วนร่างรองมันที่มันแอบอยู่ข้างในก็คือแมงมุมนะครับขนาดยักษ์เลยอ่ะเนี่ยเพื่อนๆก็ระวังพิษมันด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับมาโม Channel ด้วยนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Lies of P นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ